เอาละคิดสร้างสรรค์สำหรับห้องที่ได้ตัวอักษรพยัญชนะ นะคะ พยัญชนะไทยโอ้ยยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงขอบอกเลยว่ายาก นะคะอ่ะคุณครูภาษาไทยช่วยกำหนดด้วยนะคะว่า จะตัวอะไรดี สมมุติ เอากอไก่กอไก่กอไก่อ้าวกอไก่มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกอไก่ปึ๊บ ใหญ่ๆเลยกอไก่ เห็นไหม เราก็เติมความหนาเข้าไปโอ้ยง่ายๆง่ายของมิตรแต่ไม่รู้ง่ายของคนอื่นเปล่า เห็นไหมได้กอไก่แล้ว คราวนี้ก็ลวดลายไปอ่ะสมมติมิตรเอาลวดลายเดิมแหละมิตรไม่คิดเยอะแล้วลวดลายเป็นรองเท้า เหมือนกับห้องภาษาอังกฤษกับเลข เอาง่ายๆ จะได้ ไม่ให้เด็ก นะนี่นะกอไก่มาแล้วแค่นี้จบข้างหลังก็อาจจะอยากทำเป็นอะไรก็ทำไป นะคะแล้วแต่นักเรียนใส่เส้นใส่เส้นแล้วแต่ ง่ายๆเห็นไหมจบแล้วกอไก่ นะคะ อ่ะ เรามาดูกอไก่แล้วคราวนี้ตัวสุดท้ายเลยฮอนกฮูกหรือออ่างดีเอาออ่างแล้วกันสมมติออ่าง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  ตัวใหญ่ๆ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 ว่าที่เต็มหน้านี่ เห็นไหมเห็นไหมเอากดให้หนักนิดหนึ่งนะแต่นักเรียนอย่ากดหนักนะออ่าง ปึ๊บไม่ต้องลบหรอกอันนี้ออกแบบ เห็นไหมเห็นตัวออ่างไหมคะเพิ่มความหนาได้อันนี้แล้วใช่ไหมเพิ่มความหนา เพิ่มความหนาออ่างกันหน่อย อย่าลืมว่าให้มันขนานกันดีๆนะคะ ขนานคืออย่างเงี้ยเส้นเนี้ย ให้มันอย่านั่นมากประมาณนี้ เห็นไหมออ่าง ถ้าออ่างจะเปลี่ยนเป็นฮอนกฮูกก็ได้ แน่อย่างนี้เลยปึ๊บ อันนี้ขึ้นปุ๊บเป็นฮอนกฮูกไหมเป็นไหม เป็นไหมคะ หรืออยู่ข้างบน อย่างนี้ได้ไหม ปึ๊ดอยู่ข้างบน ข้างบนแล้วกัน อันนี้เราก็ลบไปเงี้ย ได้ไหมประมาณแถวๆเนี้ย นะฮอนกฮูก ตรงนี้อาจจะ ใส่หน้าตา ใส่ตาให้มัน ประมาณนี้ นะใส่ตา ง่ายๆอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะแล้วเดี๋ยวไม่กล้าทำนะ อ่ะมาดูงองูกันสิ ลองทำงองูดู งองู งออูงูนี่อย่างงี้ไหม เราก็ใส่งูไปใส่ความหนาไป อุ้ยงองูทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย งองูเอาเติมหัวหน่อยนี่ อย่างเงี้ยได้เลย ใช่ไหมคะ ก็เลือกเอาว่าจะเป็นลวดลายเป็นอะไรเป็นอะไรดีล่ะเป็นอะไรดีล่ะเป็นนิ้วโป้งดีไหมเป็นนิ้วมือไปเลยดีไหมใส่เล็บเข้าไป <laughs> ตลกดี นะ อันนี้งูผูกเนคไทแล้วกันผูกโบผูกโบผูกโบ วาดโบไปเป็นงูผู้หญิง แหววแหววน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นตา ใส่ขนตาไป เอ๊งองูมาแล้วมีนิ้วมือมาได้ไงเนี่ยเห็นไหมอย่าไปคิดอะไรเยอะคิดเยอะแล้วปวดหัว ค่อยๆง่ายๆแบ่งเป็นช่องๆ เวลาระบายสีเราจะเอา oil pastel ระบาย นะก็ทดลองฮะใส่ง่ายๆอย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะแล้วทำให้ ไม่กล้าคิดนะอ่ะงูยิ้มหน่อยงูยิ้มงูยิ้มงูยิ้ม นี่เห็นไหมโอเคนะ ง่ายๆค่ะ